อุ้ย นั่นคืออะไรอะ ปลาวาฬเหรอ นี่น่าจะเป็นวาฬเพชฌฆาตนะ แถมสองตัวนี้อาจจะเป็นคู่รักกันก็ได้ มันตายอยู่ในบ่อนี้เพราะว่าถูกทิ้งร้างไว้สินะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย วาฬเพชฌฆาตยังอยู่ โหดูดิ นี่เป็นวิดีโอที่สวนสวนสัตว์ที่นี่เนี่ยเขาถ่ายไว้นะ มีทั้งโชว์ปลาโลมา โชว์ปลาวาฬแล้วก็มีสิ่งมีชีวิตแปลกๆเต็มไปหมดเลย เด็กๆน่าจะชอบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะวู้ฮู้และนี่คือการโชว์นะครับของการกระโดดนี่เลยโห โทษทีนะเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ว่าไอ้วาฬตัวเมื่อกี้มัน มันยังมีชีวิตอยู่แล้วถ้าเกิดว่า อุ้ยน้ำมันตื้นโอเค เอาจริงนะคนที่แบบเป็นโรคกลัวพวกน้ำทะเลหรือว่า